สวัสดีค่ะลูกค้าบองแตนทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะบองแตนนะคะก็จะพาทุกคนทำอาหารนะคะด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสสูตรตำหรือว่าสูตรแกงนะคะอันนี้สูตรตำสามารถทำแกงได้ด้วยวันนี้เราจะมาทำแกง กระดูกเอ่อแกงขนุนกระดูกหมูอ่อนนะคะแกงขนุนใส่กระดูกหมูอ่อนนะคะซึ่งเราก็เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วเราต้มกระดูกหมูอ่อนไว้นะคะเราก็ใส่อันที่เราต้มไว้ใส่ไปเลยกระดูกหมูอ่อนนะจ๊ะ อันนี้ต้มยังไม่เปื่อยมากแต่ก็คือประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้เราก็ใส่กระดูกหมูอ่อนลงไปนะคะแล้วก็ ใส่เจ้าตัว ตัวนี้ลงไปผัดนะคะ เนี่ยพอน้ำเดือดปุ๊บ นะเราก็ใส่พริกที่เราตำไว้นะคะก็จะมีพริกแห้งมีหอมแดงมีตะไคร้นะคะใส่ลงไป นะคะนี่ เราตำละเอียดไว้แล้ว นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วปุ๊บนะคะเราก็ ใส่ตัวนี้ลงไปเลยค่ะขนุนอ่อน ขนุนอ่อนที่เราหั่นไว้นะคะ จริงๆเราสามารถถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันสุกเร็วแล้วก็สับให้มันเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ
อุ้ย
นี่ นะคะตอนนี้น้ำก็จุดๆๆหน่อยให้มันแบบว่าให้ขนุนมันสุกสักนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกัน นะคะ ตอนนี้แล้วก็ รอ รออย่างเดียวนะคะ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนขวดละเก้าสิบเก้าบาทนะคะตอนนี้มีโปรถล่มไหอยู่นะคะซื้อสี่ขวดแถมสองขวดแถมส่งฟรีเด้อ นะฮะจากขวดเก้าสิบเก้ามันโอ้โหถ้าหารแล้วน่าจะเหลือแค่หกสิบเองมั้ง นะคะ ลองดู นะฮะให้ขนุนมันสุกต้องรอแป๊บหนึ่งไม่ต้องใจร้อนค่ะน้ำปลาร้าของเราสามารถทำอะไรได้เยอะมากมายเยอะมากทุกเมนูตำเมนูแกงนะฮะโดยเฉพาะขวดนี้นะคือเลิศมากตำก็ได้แกงก็ได้ใส่น้ำพริกก็ได้หรือทำน้ำยาขนมจีนก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็ต้มให้ขนุนมันสุกนะจ๊ะ ต้มทิ้งไว้อย่างนี้ กระดูกหมูนี่เราต้มทิ้งไว้แค่ประมาณตัวให้มันสุกสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วเราก็มาต้มพร้อมเนี่ย ตอนนี้นะคะเราก็อาจจะเพิ่มน้ำนิดนึง อันนี้ผสมทั้งลูกอีสานทั้งลูกเหนือลงไปเลยนะคะ <laughs> เพื่อความกลมกล่อมนะคะ
อืม
ใครสนใจปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าแอดไลน์มาเลยค่ะ สามารถทำแกงได้ทุกอย่างเลย ตำหรือแกงนะคะ เราใส่ผงปรุงรสลงไปสักนิดนึงก็ได้ค่ะ แตนจะใส่กะปิด้วยนะคะ ให้มันมีความกลมกล่อมกะปิกุ้งนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่ทุกอย่างแบบว่า พอให้มันแบบว่า คลุกเคล้ากันไป ถ้าใครชอบชูรสก็ใส่ชูรสได้เลย ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่แตนชอบแตนก็ใส่
หอมจังเลยขอซื้อสักถุงได้ไหมจ๊ะ
<laughs> เราจะใส่แป้งข้าวโพดผสมลงไปสักหน่อยนึงนะคะ แป้งข้าวโพดละลายน้ำ จริงภาคอีสานเขาก็จะตำข้าวเหนียว แช่ข้าวเหนียวทิ้งไว้แล้วก็ตำ แต่ถ้าเราแบบเอาสะดวก คนฉบับคนกรุง เราก็แบบแป้งข้าวโพดก็ได้ค่ะ ใส่ลงไป
สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ตรงนี้ด้วยนะคะ
ทักทายทุกคนเลยค่ะ หวานๆละลายมาเยอะมากเลย เราก็ใส่แต่พอดีนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ให้ขนุนมันสุกสักนิดนึง ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เดี๋ยวจะเพิ่มน้ำลงไปนะคะ
ชอบแม่ตั๊กมากค่ะเวลาไลฟ์ขายของ
ขอบคุณค่ะ ดีใจจังเลย ชึบ อื้อหือ อุ้ย แล้วตอนนี้นะคะเราก็จะใส่น้ำปลาร้าของเราลงไปนะคะ นี่เลย น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนขวดนี้นะคะ ใส่ผสมลงไปเราจะใช้ขวดที่เปิดแล้วนะคะ ขยับหน่อยนึง ใส่ก็พอประมาณค่ะ
อื้อหือ ที่เด็ด
นี่ค่ะ ประมาณสัก ทัพพีหนึ่ง อุ้ยดิฉันใส่แป้งข้าวโพดเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไร ยังไงก็อร่อย อุ้ย หอมไหม
แกงขนุน กระดูกอ่อนใส่น้ำบองแตนนะคะ
แกงขนุนนะจ๊ะ แกงขนุนอ่อน แกงขนุนใส่กระดูกอ่อน ใส่น้ำปลาร้าบองแตน ตอนนี้เราก็ รอให้ขนุนสุกนะคะ สักนิดหนึ่ง อือหือ ไม่ต้องรีบนะคะ ต้มไปเรื่อยๆ ใส่แป้งข้าวโพดเยอะไปนิดนึงเมื่อกี้ แต่ไม่ต้องห่วงอร่อยแน่นอนค่ะ เพราะว่าน้ำปลาร้ามันนัวมากนะคะ อืม อืม ได้การได้การ เราอาจจะแอบหย่อนน้ำตาลลงไปสักหน่อยนึงนะคะ
เพื่อความ ครบเครื่อง
ให้มันมีรสชาติกลมกล่อมขึ้นมานิดนึง แต่อย่าเยอะนะคะ เยอะไปเดี๋ยวจะมันจะหวาน เพราะว่าถ้าหวานปุ๊บก็จะไม่ใช่แกงละ หย่อนไปนิดๆหน่อยๆได้นะคะ ตอนนี้รอให้ขนมมันสุกนะจ๊ะ ขอน้ำหน่อยเนาะ
น้ำนะคะ น้ำกินใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ เนี่ยเนี่ยน้ำใส่เนี่ย
อ๋อ
น้ำมันหมด เติมน้ำสักนิดนึง
หอม
หอมเนาะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันข้นไปเราก็เติมน้ำนะคะทุกคน อือหือ รอให้ขนุนมันสุกนะคะ ขนุนมันจะสุกยากนิดนึงนะ แต่คือจริงๆอ่ะ ถ้าคนที่แบบว่าอยากให้มันสุกง่ายอ่ะ สามารถสับให้มันละเอียดหรือเล็กๆได้นะคะ แต่อันเนี้ย คือเราเป็นคนที่แบบชอบชิ้นใหญ่ๆแล้วมันแบบดูสวยอะไรอย่างเงี้ย
มันพอคำอะเนาะ
เออ ขนาดพอดีคำ ก็ ใครสนใจแอดไลน์มานะ น้ำปลาร้าของเราทำได้หลายอย่างมากนะคะ ทั้งเมนูแกง ทั้งเมนูตำนะคะทุกคน ไหนขออ่านคอมเมนต์หน่อย มีใครเข้ามาบ้าง เมื่อเช้าต้มผักใส่อะไรอะ ใส่ซอสผัดอร่อยป้า ขอบคุณนะคะ มันสามารถแกงได้หลายอย่างมากเลยนะคะ น้ำปลาร้าบองแตน แกงเปิด แกงอ่อม แกงเลียง แกงขนุนอ่อน แกงวุ้นเส้นร้อน แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ส้มไก่บ้านอะไรเงี้ย คือได้หมดเลยนะคะ อันนี้ดิฉันใส่แป้งข้าวโพดเยอะไปนิดนึง น้ำมันก็จะเลยแบบว่า มีความแบบ ข้นไปหน่อยนึง เราเอาสะดวกนะจริงๆใช้แป้งข้าวเหนียวตำนะฮะไอใช้ไอข้าวเหนียวแช่น้ำมันแล้วก็ตำไม่ใช่แป้งข้าวเหนียวพูดผิด
หอมนะคะเนี่ย ครั้งแรกที่เคยได้กลิ่น
แต่จริงๆถ้าแกงแบบเหนือเขาไม่ใส่หรอกแป้งข้าวโพดแต่เราเอาผสมแบบอีสานหน่อย นะฮะเรา mix and match เราชอบ ให้แบบมีความปนกัน <laughs> หลายๆภาค เราชอบนะคะคือทำยังไงก็อร่อย
หอมจังหอมขนุนหอมไหมคะด้วยได้ปะอื
อือหือไข่นี่
ม มาน้อย
โอ้ยหนอปวดโพหนอ ปวดโพว่าสั่น
น่าอร่อยจังสุดารัตน์
อืม รสชาติดีเลยอะ แจ่มเลย
กลิ่นขนุนคือเป็นเอกลักษณ์เนาะหนูเพิ่งได้กลิ่นอะ
อืม รอให้ขนุนสุกอย่างเดียวแล้วก็เดี๋ยวใส่ทุกอย่างที่เหลือ แต่ต้องบอกเลยว่าการแกงไม่ใช่แบบเรื่องยากเลยนะคะเดี๋ยวนี้ทำกับข้าวยิ่งถ้าเรามีเอ่อเนี่ย น้ำปลาร้าบองแตนแกงอะไรก็อร่อยคือด้วยความที่บองแตนมันเข้มข้นอันนี้ไม่ได้ว่าของตัวเองดีดีกว่าของยี่ห้ออื่นหรืออะไรใดๆนะแต่คือแต่บอกเลยว่าความเข้มข้นของน้ำเข้มข้นของน้ำปลาร้าของเรานะมันคูณสามเลยนะคะ ใส่อะไรก็อร่อย นะคะใครสนใจ add ไลน์มาเลยตอนนี้มีโปรถล่มไหนะคะซื้อสี่ขวดแถมสองขวดแถมส่งฟรี นะคะ ตอนนี้ให้ขนุนมันสุกสักนิดนึงอยู่เป็นเพื่อนกันไปเห็นเชฟแล้วก็เชื่อว่าอร่อยแน่นอนพี่สุดารัตน์ขอบคุณนะคะ อร่อยแน่ลองสั่งซื้อไปแกงไปตำดูนะคะทั้งตำทั้งแกงคือได้ครบเลยนะคะน้ำปลาร้าบองแตนนัว อือหือ
โห
รอรอ ขนมมันจะสุกยากนิดนึงคือจริงๆแล้วถ้าถ้าเกิดอันนี้อยากอยู่กับทุกคนนานๆไงจริงๆมันต้องต้มขนมไว้ก่อน เปลี่ยนบ้างทุกวันอยู่แป๊บเดียว <laughs> มันเริ่มสุกละขนมแต่ยังยังอีกนิดนึง อือหือพอดีแหละกระดูกอ่อนจะได้ไปเปื่อยเพราะว่าเราต้มกระดูกอ่อนไว้ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กินเปื่อยพอดีเลยเอาให้มันแบบเปื่อยๆนะคะทุกคน ใครสนใจทักมานะโปรถล่มไหตอนนี้ fever มากเมื่อเช้านี้แพ็คจนปวดไหล่เลยแพ็คของให้กับลูกค้าที่สั่งโปรถล่มไหคือโปรถล่มไหนะทั้งหมดมันจะได้หกขวดใช่ปะก็คือลูกค้าเนี่ยสั่งแค่สี่ขวดแล้วได้แถมอีกสองขวดก็เป็นหกขวดแล้วก็แถมส่งฟรีด้วยนะคะซึ่งแบบปกติถ้าส่งน้ำหนักขนาดนี้โอ้โหเกือบร้อยนะค่าส่งอะ
สุดยอด
น้ำหนักมันเยอะนะคะ สั่งกันมาได้เลยตอนนี้เอ่อจากปกติเนี่ยหกขวดถ้าสั่งซื้อพร้อมค่าส่งปกติมันก็จะอยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบนะขั้นต่ำนะ
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้จ่ายแค่สามร้อยเก้าสิบหกบาท คือได้หกขวดเลยหารแล้วนี่ตกแค่คนหกสิบป่ะหวานคือแบบมันโอเคมากเลยทุกคน
ใช่ หกสิบ
อืม น้ำปลาร้าคือมันเข้มข้นระดับสามอะคูณสามอะไม่ใช่ระดับสามพูดผิด ความเข้มข้นสามเท่าของชาวบ้านเขานะ แซ่บหอมแล้วไม่มีคาวไม่มีเหม็นคาว จะแกงจะตำอะไรนะคะ ไม่เคยไม่เคยคาวเลยอะ คาวเหมือนกันแต่ว่าคาวเดียวเบิร์ด
แกง โอ
ข้าวข้าวเดียว้เบิร์ด
ย
<laughs> คาวเหมือนกันแต่ข้าวเดียวเบิร์ดเด้อ
อุ้ยแกงขนุนน่ากินจัง
แกงขนุนจ้า
แต่มะคาน่ากินกว่าเยอะอุ้ย
อุ๊ย ไข่อ่ะ
ฝนเรียกแม่กินบองแตน
ตายแล้ว มันหอมแหมยืนไปก็จะชิมไปเรื่อยจนอิ่มมั้งเนี่ย
จริง
มันหอมอ่ะ อืม อร่อยมาก นู่นนิดนี่นั่นหน่อย อุ้ยพี่น้อง แซ่บหลาย ตอนนี้ขนุนเริ่มสุกแล้ว เราก็จะใส่อันนี้ลงไป
มะเขือเทศ
มะเขือเทศนะจ๊ะ นี่ ผสมเหนือผสมอีสานจ้ะลูกผสมเด้อ โชค วันนี้เปิดเพลงยังเปิดเหนือเลยเห็นไหม
กระเจ้า
จริงๆขนุนก็ให้มันสุกกว่านี้หน่อย อ่ะ ต้มไปเรื่อย อืม หอมมากทุกคน สวัสดีค่ะ สามร้อยกว่าคนที่ดูอยู่นะ ลองสั่งไปดู น่ากินเหมือนแตนครับ อุ๊ย
อุ้ยใครอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ น่ากินสีมือแตน โอ๊ย อ่าน โอ๊ย อ่านตกใจหมดคุณสาคร พี่ศิวพรเห็นแล้วหิวข้าว พี่ศิวพรสั่งซื้อไปแล้ว อย่าลืมลองไปทำกินดู อร่อยมาก
เมนูนี้โอเคเลย
โอเค เลิศเลิศ วันหลังแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ใส่หน่อไม้ส้ม
จับ
ไอ้ที่เล็กๆอ่ะ
สับแล้วหน่อไม้สับ
อ่าแล้วก็ใส่ไก่บ้าน อืม เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้าบองแตนให้ดู เลิศจริงจัง อุ้ย หอมเด้ หอมมากค่ะทุกคน แกงขนุนอ่อนที่น่ากินมากนะ อยากให้อยู่ด้วยนานๆเหมือนกัน โอ้โห แหม ก๊อปปี้ปะเนี่ย เป็นนักก๊อปปี้ปะเนี่ยเราอะ อันนี้ไปใส่ในกระปุกมันนะ มันจะมีกระปุกใส่ ต้องเก็บดีๆ เดี๋ยวพวกแมลงสาบมันเข้า ไม่ได้ เราต้องสะอาดสะอ้าน นะฮะ ใครสนใจสั่งมาเลยนะ น้ำปลาร้านะคะ บองแตน มีสองสูตรนะ สูตรฝาทองกับสูตรฝาดำ ฝาดำนี่จะเป็นแบบยำ ยำขนมจอกขนมจีนนะ แต่แตนนะชอบยำผลไม้ คือชอบมาก กินได้ทุกวันยำผลไม้อ่ะ อันนี้สูตรตำสูตรแกง สูตรน้ำพริก หรือว่าสูตร เอ่อ น้ำยาขนมจีนได้หมดเลย ทำได้หมดเนี่ย เหมือนที่แตนทำอยู่ รอขนุนสุกอย่างเดียวค่ะ ตอนนี้รอขนุนสุกอย่างเดียว แล้วก็ให้กระดูกอ่อนมันแบบว่ากรุบกรุบ แบบไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ <laughs> คือแก่แล้วป่ะ อารมณ์คนแก่ปะเนี่ย แบบไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ โอ้ยหอม
หอมขนุนจริง
หอมอ่ะ สุดยอดเลยร้อยขนุนสุกแป๊บหนึ่ง ชิ้นชิ้น ว่าพอขนุนสุกเราก็จะใส่พวกนี้ลงไปด้วยก็จะมีชะอมมีชะพูอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ผักชงผักชีใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ คือจริงๆถ้าเกิดเป็น ทางอีสานเลยเนี่ยเขาจะใส่น้ำใบยะนางด้วยนะแต่วันนี้แตน mix and match เพราะว่าไม่ได้เตรียมใบยะนางไว้ก็ mix and match ก็ใส่นู่นนี่นั่นไป ก็ผสมเหนือกับอีสานผสมกันโลดอร่อย
ได้คือกันเนาะ
ได้แซ่บคือเก่า เพราะว่าน้ำปลาร้าแซ่บ น้ำปลาร้านัว ทำยังไงก็แซ่บจ้ะ ว่าแกงน้อยๆแกงไปแกงมามันก็ล้นกระทะเหมือนเดิมทุกวัน
อืม นี่ขนาดยังไม่ใส่ผักเลยนะคะเนี่ย
อืม เป็นคนที่แบบทำกับข้าวทีละเยอะทุกที นะฮะล้นตลอด แซ่บตลอด ไม่แซ่บเราไม่ทำไม่แซ่บเราไม่ขาย มีใครอยู่มั้ง เดี๋ยวจะแกงดูที่ใต้ขนุนเยอะโอ้ยแกงเลยคุณพี่นี่เอาสูตรที่แตนทำเนี่ยไปแกง
อุ้ยหอมจัง
ค่อยๆใส่นะถ้าเกิดว่าเรายังเริ่มเริ่มทำครั้งแรกค่อยๆใส่เครื่องนะอย่าใส่เยอะกะปิอย่าใส่เยอะน้ำปลาอย่าเพิ่งใส่เยอะค่อยๆใส่ทีละอย่างแล้วชิมๆไป
หอมจัง
หอมจังเลยพี่นุ่นบอกหอมจังเลยแม่บ้านเดินมาหอมแล้ว
หอม ไม่ทำจริงอะไรต่าง
อือหือ แซ่บๆเลยนะคะ ขนุนใกล้แล้วขนุนมันจะสุกยากนิดนึงลืมต้มไว้ บอกแล้วอยากอยู่กับทุกคนนานๆ
ป๊าดบ่เคยกินเลยแหมมือนี่สิกินให้เบิด
หวานๆไม่เคยกินเลยนี่
บอ
อือหือ
สวัสดีค่ะคุณอุทัยสวัสดีค่ะคุณเฉลียวสวัสดีคุณสวัสดีค่ะคุณดวงพร
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อือหือ นัวจริงๆ โอป้าดรอขนุนเปื่อยนะคะ อือหือ ชอบอ่ะ ชิมจนอิ่มแหละ อุ้ยไม่ใช่ชิมแล้วเนี่ยกินเลย
ชอบความนัวอีหลีเนาะ
อืม นัวมากอ่ะ อืม อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยทุกคนใส่นู่นนี่นิดนี่นั่นหน่อยน้ำปลาร้ามันนัวไหมอะ เลิศ เลิศสแมนแตนค่ะ อือหือ กระทะนี่ก็คุ้มคุ้ม กระทะซื้อมาไม่กี่ร้อยเองนะเดี๋ยวนี้ถูกถูก
ใช่ คือคุ้มมากกับการผัดไข่ อันนี้มูฟเหลือแค่นี้นะคะ หรือว่า
อืมเฉพาะแบบว่าปลายทาง ไม่งั้นจะรู้สึกไง เดี๋ยวไม่รับ <laughs>
จะได้แจ้งใหม่ให้ทุกคนได้เข้าใจ
เฉพาะปลายทาง อือหือ อุ้ย สุกแล้ว มา ตอนนี้เราก็จะใส่ผักกัน นี่ค่ะ ใส่ชะอมลงไป
เพีย
อวมๆ ใส่ชะพูลงไป ป๊าด แกงขนุนวันนี้
มาแล้วกลิ่นชะอม
อือหือ โผดโพ ป๊าด หอมมากทุกคน หอมมากจริงๆ โอ้ย ดนตรีเหนือกันเนาะ อือหือ ถ้าเรารู้สึกว่าน้ำมันข้นเราก็เติมน้ำได้นะคะ เพราะว่าความเข้มข้นมันระดับล้านอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเลย ยังไงก็อร่อย อือหือ ทุกคนค่ะ
มันคือที่สุด
ดีอ่ะ คือดีอ่ะ อือหือ โอ้ my god หอมมากอ่ะ ยิ่งใส่ผักลงไปผักขงผักขานะ ชะอมนะ ยิ่งหอมนะคะทุกคน อือหือ เลื่อนดนตรีไปอันแรกๆดีกว่าไหม ดนตรีเศร้าจัง
ได้ค่ะ
อือหือ เออเนาะ
เสียงขิม
ชอบชอบ พี่น้องเอ้ย น่ากินมาก หอมมาก
หอมจริงๆ คือมัน
หอมจริงจังอ่ะ อือหือ
เป็นไหนค่ะ เป็นไหน
อร่อยมาก ทุกคนมันอร่อยมาก ลองไปทำดูนะคะ แกงขนุนอ่อน ใส่กระดูกอ่อน กระดูกหมูอ่อนต้มไปเปื่อย อุ้ยเลิศนะคะ ชนะเลิศ แค่มีน้ำปลาร้าขวดนี้ขวดเดียวทำได้หลายอย่างเลย โดยเฉพาะแกงขนุนหม้อนี้ เลิศอันดับหนึ่งนะคะ บอกเลยแบบ สุดยอดอ่ะ น้ำหวานชิมหน่อยไหม
ถ่ายรูปไปกันชิมหนูขอกระดูกหมูอ่อนชิ้นหนึ่งนะคะ
อือหือ นั่นชิมหรือกินอ่ะ
ชิม
คำหวานขอกระดูกหมูอ่อนจัดไป
กระดูกเล็กๆอันนึง
นี่
กินกระดูกได้เลยเนาะ
ใช่ เป่าก่อนนะ เป่าก่อนนะลูก ร้อนนะลูกนะ เป่าก่อนนะ มันร้อนมากนะ อืม ร้อนร้อนร้อน
อืม
เป็นไง อร่อยไหมเนี่ยอื้อมันแบบอื้อ
ได้กลิ่นของความเป็นเอ่อ
นัวโนแบบ
ใบชะพูด้วย
อืม
อืม
อร่อยอ่ะ
โอเคเลยตอนแรกคิดว่ากลัวมันจะขมนะเนี่ย
ไม่ขม
เดี๋ยวจะกินเลยอ่ะ ถ่ายรูปดา
<laughs> ไม่ขม อร่อยมาก เดี๋ยวปิดไฟได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ แค่มีน้ำปลาร้าบองแตนขวดนี้ขวดเดียว จบ
โอเคเลยนะพี่แตน
นี่ โอเคเนาะ นี่
เอาลงมาอีกนิดนึงค่ะ
อึ๊บอึ๊บ
โอเคหนึ่งสองสาม
ถ่ายเก้หน่อย
หนึ่งสอง
สุดยอดเลยอ่ะ คือแบบ มันอร่อยมากค่ะทุกคน เนี่ยให้ดู เอามาซูมดูใกล้ๆหน่อย
มา
เนี่ย ว่ามันขนาดไหนความน่ากินมันอ่ะ อือหือ เนี่ยค่ะทุกคนป๊าด แกงขนุนอ่อนใส่กระดูกหมู อ่อนๆนะคะ แกงเหนือกับอีสานผสมกันโอ้ยแซ่บหลายพี่น้องใส่น้ำปลาร้าบองแตนเด้อ เนี่ยดูดิ ตักให้ดูพี่น้องเอ้ยคุณอ่ะ อือหือ ลูกเหนือลูกอีสานห้ามพลาดเมนูนี้นะคะ ใส่น้ำปลาร้าบองแตนนะ พกติดครัวไว้นะ ไม่เสียใจแน่นอนยังไงก็อร่อยนะคะอ่ะสนใจทักไลน์มา แอดไลน์มาเดี๋ยวไปตอบไลน์แอดนะคะ ทุกคนขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ